สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ทุกคนนะครับ ทุกคนเลยบ่ทุกคนเลยบ่ ทุกคนเลย ซ่อมเพาเวอร์แอมป์นะ ลูกค้าบอกติดแดงไปแล้ว นะครับติดแดงไปแล้วนะเนี่ย ใช้งานไม่ได้แดงเลยมาดูกันว่าเป็นอย่างไร โอ้เปิดเครื่องออกมานะ ภายในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นอะไรที่ สวยงามมาก นะ ทีนี้ก็มาดูว่าตัวไหนพังเนาะติดแดง นะครับ ติดแดงส่วนมากก็จะเป็นภาคขยายพังนะ ตัวนี้จะเป็น ภาคขยายเขาจะมีอยู่4ชุดนานเพื่อน เขาล้อมรั้วไว้อยู่นะ ล้อมรั้วไว้ นี่นะล้อมรั้วไว้เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็ชุดหนึ่ง ล้อมรั้วไว้เป็นบล็อกอยู่นะ โอ้คือคักแต่ว่า ถ้าเป็นภาคจ่ายไฟช็อตมันจะเป็นฟิวขาดมันจะเป็นดำๆขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่ามันติดแดงมันก็จะเป็นที่ภาคขยายมันพังแล้วก็ติดแดงแดงก็โปรเทคก็ตัดภาคจ่ายไฟก็แดงค้างอยู่แบบนั้น ไฟก็ไม่จ่ายมานะ ก็หยุดการทำงานไป ตัวนี้ใส่ลำโพงได้4ชุดนี่ก็ต้องมาดูว่าชุดไหนพังนะครับ เฮ็ดจังใดล่ะบาด มองด้วยสายตาบ่มองด้วยสายตาก็ไม่เห็นว่าตัวไหนมันดำมันไหม้นะนี่นะ ไอ้ที่ดำๆมันดำที่ตัวเขานั่นสีของเขาไอ้ทรานซิสเตอร์ <laughs> นะครับ ต้องใช้มิเตอร์แล้วทีนี้ ถ่ายภาพไม่ค่อยได้นะ มันค่อนข้างมืด พอเปิดสปอตไลท์นะเร่งไฟสปอตไลท์ขึ้นก็สว่างเกินแสงก็ไม่ได้ ทีนี้ ก็มาดูว่า ภาคขยายนี่เขาพังไหมนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้คูณ1แบบนี้นะเพื่อนๆตั้งมิเตอร์คูณ1นะ ก็วัดดูทรานซิสเตอร์เลย ก่อนวัดก็ มิเตอร์ก็แตะกันหน่อย ดูค่าความต้านทานในสายแล้วก็ปรับมิเตอร์ให้มันที่ศูนย์นั่นแหละ มันจะได้ดูแล้วง่ายแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ศูนย์มันก็ไม่เป็นไรนะ แม้กระทั่งมิเตอร์ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แบตอ่อนก็ใช้งานได้ เพราะว่าเป็นช่าง มันจะรู้ทั้งที่มิเตอร์ก็ขึ้นไม่สุดแบตอ่อนไม่มีเวลาไปซื้อ มีแต่เวลาไปซื้อเป๊ก เวลาซื้อแบตไม่มี อย่างนี้ก็ได้ ช่างก็จะเข้าใจว่านี่มันเต็มสเกลมันแล้วก็มี นะครับ แต่อย่าไปทำเถอะมันดูยาก อ่ะนะ ก็มาวัดดูเนี่ยเหมือนกับวัดทั่วไปนะ CE อย่างนี้นะมันขึ้นแบบนี้นะ ถ้าสลับสายแล้วเป็นยังไงถ้าสลับสาย อ่ะเห็นไหม มันจะข้างหนึ่งมันจะขึ้นเยอะหน่อยข้างหนึ่งมันจะขึ้นแล้วลง แต่ถ้าเกิดว่ามันชี้ที่ศูนย์แบบนี้นะ มันถึงจะเป็นการช็อตหนัก แล้วก็ตามไปทีนี้ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นแล้วลงก็ได้เราหาตัวช็อตหนักมัน แล้วก็จิ้มมั่วๆไปนี่แหละ ก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นแล้วนะ เอาทีนี้ก็มาดูอีกข้าง อีกสองข้าง ไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ยนี่ไง นี่ดูนะดูนะดูนะเพื่อนดูนะ มันจะวัดยากหน่อยนะเพราะว่าเขาใส่ถุงน่องอยู่นะ ใส่หัวถุงน่องเลยโอ้ ดูนะครับนี่เห็นไหมช็อตแล้ว อักษรที่เขาพิมพ์ไว้ A1941 นะอย่างนี้ มาดู1941ของตัวนี้บ้างมันจะเป็นขึ้นแบบนี้ขึ้นแล้วลงเนี่ยถ้าเอาสีแดงมาจับ ถ้าสีดำบ้างก็จะขึ้นมาข้างหนึ่งนะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้วัด CE นี่เห็นแล้วเนี่ยนี่เนาะ ทีนี้ ถ้าขี้เกียจถอดออกมานะ ก็ตัดขามันแล้วก็เอาตัวใหม่มาบัดกีเข้าไปได้เลยจบเลยไม่ต้องไปรื้อไปแกะ สมควรทำไหมล่ะทีนี้ ผมก็ว่ามันไม่ค่อยแน่นหรอกถ้าทำแบบนั้น ซ่อมแบบลักไก่เนาะ ก็คงจะต้องแก้ออกมาบางคนนี่ซ่อมแบบลักไก่แบบประหยัดเลยนะ เช่นนั้นนี้พังตัดขาทรานซิสเตอร์ออก <laughs> แล้วทีนี้ก็มาบัดกีสายลำโพงต่อเชื่อมถึงกันไว้ ไม่ซ่อมเลยดังคือเก่าโอ้ยกระปวดไปดอกไอ้ ลักไก่ ลักเบิดคอ อะ เห็นแล้วนะตัวนี้เนาะ แล้วทีนี้กลัวลืมก็แต้มสีไว้แต้มสีไว้ก็ได้นะ แต้มสีตรงขาเขาเนี่ยตรงนี้นะ แต้มสีไว้ นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมานะเพื่อนมาดูด้านล่างด้วยทำความสะอาดแล้วก็ เอาทรานซิสเตอร์ออกอาจจะเสียตัวเดียวนี่แหละนะครับ ตัวคู่กันนี่ก็ไม่แน่ละแต่ว่าตัวนี้เขาช็อตหนักแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ ต้องง่ายแล้ววะ ด้านล่างของวงจรนะครับเพื่อนๆ นี่ถ้าเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เสร็จนี่ก็จะได้ดำเนินการมาบัดกรีจุดต่างๆหลายจุดอยู่นะเพื่อนๆเนื่องจากว่าเขาล่อนแล้วเนี่ย ตัวอื่นก็ล่อนแล้วได้ไหนนะ โอ้จะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมโอ้จะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้มันหลุดแล้วเนี่ย โอ้มันหลุดแล้ว นะครับ มันก็ยังไม่หลุดหรอกที่แรกพอไปหมุนน็อตมันออกมามันก็หลุดแบบนี้นะครับเราไปขยับขยื่นมันจะหลุดอยู่แล้วแหละนะครับตะกั่วนี่มันไม่ใช่อะไรที่จะมาติดกัน ถึงขนาดว่าจะติดกันแบบถาวรนะ พอมีความร้อนหน่อยตะกั่วเขาก็เกิดปัญหานะครับ ทีนี้ channel ที่มีปัญหาเนี่ย ก็ดำเนินการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ แต่ว่า channel ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ก็อย่าลืมดูจุดบัดกรี เพราะว่า หากมันหลุดมันหลวมแบบนี้เนี่ยกระแสไฟก็ไม่ไปตามลายตามทางวงจร ไปตกข้อมอุปกรณ์ตัวอื่นมากจนเกินไปเพราะว่าเส้นทางของการไหลของกระแสเนี่ย มันหลุดออกหายไป มันก็อาจจะส่งผลให้เกิดการช็อตการเสียหายได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการดูแลลายวงจรก่อนที่จะต่อไฟเข้าไปนะในกรณีที่เป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาซ่อมข้างนี้แล้วนี่ต่อไฟเข้าไปเลยนี่ไม่ได้นะเนี่ย ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ต่อในวงจรแล้วเนี่ยมันอาจจะมีกระแสไหลผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้มากเกินไปหรือไปผ่านตัวได คือ มันไม่ไปตามลายตามสายวงจรของเขาที่ควรจะเป็น เกิดแรงดันตกค่อมมั่วตัวไปหมดเลยบางทีเนี่ยเกิดการหลวมเฉยๆเนี่ย ก็พังได้นะ ทรานซิสเตอร์ตัวอื่นนะครับ พังได้ บางที overload มากเกินไปก็ ภาคจ่ายไฟเสียไปเลยก็มี นะครับเป็นไปได้หมดเลยนะเพื่อนนะ ในกรณีที่หลุดหลวม เดี๋ยวดำเนินการครับไอ้ตัวนี้นะพังอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไร ตัวอื่นก็ ไม่เป็นไรแหละก็มันก็จะเป็นตัวข้างกันเนี่ยก็ดูหน่อยเพราะมันอยู่ชั้นนั้นเดียวกัน นะครับ จัดไปครับก็คงจะต้องได้บัดกรีก่อนนะ โอ้โห บัดกรีทุกจุดเลยจริงๆเลยเนี่ยใช่แล้ว บัดกรีทุกจุดเลยนะครับ เพื่อความคาด ใช้เวลานานไหม <laughs> นานไหมล่ะ นะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ขนาดยังไม่ได้เปลี่ยนยังบัตรกีเลยเนี่ยนะครับบัตรกีนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ลองดูนะครับ คือมันลองไม่ได้นะถ้าลายวงจรแตกมันลองไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะพัง นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนทรานซิสเตอร์เลยนะ1941เนี่ย ก็ทำอย่างเขานี่นะ ไหนล่ะทรานซิสเตอร์ เตรียมมาไว้ละไอ หายละพร้อม โอ้ยไปใส่เนาะ หากินพอซ้ำนี่แล้วก็ไอ้บาดเลยหาบ่เห็นแล้ว นะครับ A1941 ท่านเพื่อนไปหาใน Data Sheet เพื่อนต้องพิมพ์ว่า 2SA 1941 นะครับ 2SA 1941 ก็จะถอดตัวเดิมออกมาแล้วก็ ถอดตัวเดิมออกมานะแล้วก็จะใส่ถุงน่องเก่าเขานะครับกลับคืนเข้าไป จำเป็นต้องมีถุงน่องไหม ไม่จำเป็น เดี๋ยวใส่เพื่อความเท่นะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย ทรานซิสเตอร์ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ถุงน่อง ใส่เข้าไป อันถุงน่องคือใส่อันผิดข้างนะ จังไดก็ได้ไอ้ถุงน่องซื่อ ใส่เข้าไปทำไมต้องมีถุงน่อง เท่ เพราะมันมีอะไรที่จะช็อตหลอกแถวนี้แต่มันเท่ใส่ถุงน่องแล้วมันเท่ ดำเนินการนะครับใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไป ทีนี้ก็ลองเครื่องแดงไม่แดงนะเดี๋ยวไฟเข้ามาต่อนะ แต่ก่อนนี้ลองไม่ได้ นะครับเนื่องจากว่าลายวงจรหลุดหลวมอยู่ลองเครื่องไม่ได้นะเดี๋ยวทีนี้ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเลยนะตัวนี้ดีอยู่นะจะจัดไปนะครับ เปิดไฟ โอ้เขียวแล้วนะ เห็นไหม ทีนี้ก็ลองเสียงเอาสายลำโพงอะไรมาต่อเข้าไปนะ ลองเสียงได้แล้วก็ประกอบเข้าไป ก็มีแค่นี้นะเพื่อน หากินพวกซ้ำนี่ได้ไหนก่อน บัดกี้แล้วก็คอยก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์หากินซ้ำนี่นี่นี่โอ้ย บอกตัวเอาซื้อเขาตัวเนาะ หากินพอซ้ำนี่ได้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ ซ้ำนี่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่ โอ้คักไว้กว่านี้เลย เข้าขันน็อตให้แน่น ลองเครื่อง ใช้งานได้ ใช้งานได้แล้วนี่คือชั้นนี้กับชั้นนี้ แล้วทีนี้ก็ ใช้งานได้
นี่คือจอมยุทธเด้
แสดงว่าในการซ่อมครั้งนี้นี่ใช้งานได้แล้ว
นี่คือจอมยุทธเด้
นะครับ ก็เสียทรานซิสเตอร์ ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะแล้วก็ได้ดูแลจุดปัจจัยต่างๆเป็นที่ครบถ้วนแล้ว ทีนี้ก็เอาฝาละไงมาปิดได้ไหมนี่ ฝาละไงมัน ปิดฝานะครับ จบวิดีโอคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ Power Amp MP 150.4 เนี่ย ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
นี่คือ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาจากไปสวัสดีครับ นี่คือจอมอยู่เด้